ใครรับค่ะปอปารอเรือเลข1ค่ะ1กระปุก75 บาทเท่านั้นค่ะ ใครรับใส่รหัสเลยค่ะคุณแม่ต้องกินคู่กันปลาร้าหอมอร่อยยาเป็นคนกินปลาร้าไม่เป็นคนหลายคนลูกค้าร้านยาหลายๆคนกินปลาร้าไม่เป็นแต่กินปลาร้าตัวนี้ได้เพราะว่ากลิ่นเขาไม่แรงเป็นหอมสมุนไพรจากข่าป่านะคะเป็นสูตรโบราณเอามาผัดสุกก่อน ทุกอย่างคือปรุงสุกนะคะ มีฮาลาลด้วยนะ นี่ค่ะปลาสลิดจิ้มปลาร้าค่ะปลาจิ้มปลาค่ะแม่ โมโหปลาจิ้มปลาเลยไก่จิ้มไก่ทำไม่ทัน อือหือ
เอาไหม
อันนี้นะ อย่างยาเนี่ย เดินทาง ไปหาข้าวเหนียว ในร้านสะดวกซื้อไปหาผักสดอย่างนี้ค่ะพี่ ล้างให้สะอาด ไปที่ไหนก็รอด นี่ค่ะ
ผักสลัดในเซเว่นน่ะ
มากินแตงกวาก็ได้แวะตะลงตลาดก็ได้ เห็นไหม ข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าก็เอามาก่อนกินไม่เป็นนะ ไม่ได้ดัดจริตนะกินไม่เป็นจริง อร่อยมาก อย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่ ไอองไอเอฟแตกหมดแล้วค่ะพี่ น้ำพริกหนังไก่ค่ะน้ำพริกปลาร้าใส่เลยค่ะคุณแม่ อันนี้พร้อมส่งนะคะส่งได้เลย น้ำพริกหนังไก่รอวันพุธเลยค่ะคุณแม่ ปุ๊อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
เนาะ
หิวน้ำแล้วค่ะ
ชอบ <laughs> กินแค่นี้อร่อยแล้วนะคะพี่ ปลาร้าเนี่ยไม่ใส่กันบูด
น้ำ
ไม่ใส่ชูรส ของยาร้านยาอย่าบอกก่อนนะคะยังไม่ใส่ชูรสแต่ว่าใส่ผงปรุงรสนะ มันต้องกินพร้อมกันมันคือซีม่วนลูกค้าขา ใครรับค่ะปอปารอเรือเลข1ค่ะ1กระปุก75 บาทเท่านั้นค่ะ